การจัดงานเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่จะ พาคนทุกคนมารู้จักเทคโนโลยีเท่านั้นไฮไลท์จริงๆเนี่ยเราอยากทำให้เกิด standing project ที่มาของการจัดงานประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับชื่องานคือ Spectroscopic AI Health Agriculture and Food Science Application เนื้องานตรงนี้เนี่ยมาจากการที่เรามีความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับสวทช.นะครับก็มีการขับเคลื่อนความร่วมมือตรงนี้ให้เกิดผลกระทบทางด้านงานวิจัยนะฮะทำยังไงให้เกิดงานวิจัยที่มีคุณภาพสูงกอบกับทางที่บัณฑิตวิไลเราก็ได้เป็นเจ้าภาพในการมาจัดในการเชื่อมโยงนักวิจัยที่มีความสนใจทางด้าน AI ที่เราจะเอามา apply ใช้ในทางด้านการแพทย์เรื่องของการเกษตรเรื่องของการอาหารแล้วก็ในมิติอื่นๆจะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยกระทรวงอวนะรวมไปถึงประเทศเนี่ยก็คาดหวังนะให้มหาวิทยาลัยกับสถาบันวิจัยเนี่ยสามารถที่จะบูรณาการร่วมกันในการสร้างผลงานวิจัยคุณภาพสูงวันนี้เนี่ยความเชี่ยวชาญที่เราสั่งสมกันต่อเนื่องมาเนี่ยทำให้เราสามารถจัดงานที่จะขยายผล Raman Spectroscopy แล้วก็เรื่องของ SERS นะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีอื่นๆที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับ NECTEC เนี่ยเรามีงานวิจัยร่วมกันเป็นพื้นฐานเอามาขยายต่อยอดให้กับนักวิจัยการจัดงานเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่จะ พาคนทุกคนมารู้จักเทคโนโลยีเท่านั้นไฮไลท์จริงๆเนี่ยเราอยากทำให้เกิด standing project ทำให้เกิดการบูรณาการของนักวิจัยทั้งสองสถาบันเนี่ยเข้าด้วยกันทำให้เกิดโครงการวิจัยขนาดใหญ่ที่ต่อยอดทำอย่างไรให้เทคโนโลยีที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถที่จะขยายผลนะฮะสร้างผลกระทบต่อสังคมในเชิงเศรษฐกิจในเชิงสังคมต่อไป ครับงานวิจัยที่เราทำร่วมกันนะครับที่เราได้ ทุน support นะครับเป็นงานวิจัยขนาดใหญ่ จาก Open Philanthropy Foundation นะครับจาก USA นะครับโครงการวิจัยที่เกิดขึ้นในปีที่ 2 ถือว่าความก้าวหน้าเนี่ยเป็นไปตามแผนสามารถที่จะทดสอบตัวอย่างในเซตที่เป็นขนาดใหญ่นะฮะมากกว่า 2,000 ตัวอย่างตอนนี้เราเก็บตัวอย่างเนี่ยประมาณ 3,000 ตัวอย่างมาเป็นอย่างน้อยนะฮะ แล้วก็เครื่อง prototype เนี่ยนะครับที่เราทำงานวิจัยร่วมกันเนี่ย prototype เนี่ยก็เสร็จละวันนี้เนี่ยตอนบ่ายนะครับเราก็จะมีการส่งมอบ prototype นะครับเพื่อเอามาทดสอบต่อในภาคสนาม
ตอนนี้ทางทีม SSDRG นะก็ได้พัฒนาตัว Portable Raman Mapping System ถ้าเป็นเครื่องแบบ High Performance เนี่ยมันจะต้องเป็นเครื่อง Benchtop ซึ่งมันจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็ วางอยู่ในห้องปฏิบัติการไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ แต่ว่าที่ NECTEC พัฒนาเป็น Portable อยู่ในกระเป๋าหิ้ว ก็มีตัวห้องสำหรับการอ่านตัวอย่างที่มีขนาดเล็กสามารถเคลื่อนย้ายไปด้วยกันได้ สิ่งที่เราพัฒนาก็คือตัวระบบ IoT ในเครื่องตัวที่เราพัฒนาขึ้นมันสามารถวัดได้พร้อม ๆ กันเนี่ยเป็น100จุด อยู่ที่การใช้งานเลยว่าเราจะ จะเซตโปรแกรมให้มันวัดกี่จุดต่อหนึ่งตัวอย่าง แค่ใส่ตัวอย่างเข้าไป แล้วก็กดปุ่มตั้งโปรแกรมว่าต้องการวัดกี่จุดนะมันก็จะสามารถวัดในตำแหน่งต่างๆ กันได้ ในการวิเคราะห์สัญญาณเนี่ยเราใช้การวิเคราะห์ด้วยระบบ AI เวลามันดู ข้อมูลเนี่ยมันจะดูข้อมูลครั้งหนึ่งเยอะๆใช่ไหมเพื่อจะเอามา training ก็คือเอามาเรียนรู้ว่า สัญญาณของสารลักษณะเป็นยังไง แล้วก็อันที่สองก็คือทำ prediction หลังจากที่เรามี database แล้วเนี่ยตัว AI ก็ สามารถจะจำแนกได้ว่ามันเหมือนกับ ในชุดที่เราส่งเข้าไปให้มันเรียนรู้เนี่ยอยู่ในกลุ่มไหน หรือว่ามีปริมาณสารแต่ละอย่างเท่าไหร่ โดยปกติเครื่อง portable Raman ที่อยู่ในท้องตลาดก็ จะวัดได้แค่ครั้งละหนึ่งสเปกตรัมในตอนที่จะ analyze เนี่ยก็จะใช้คนดูนะซึ่งอันนั้นเป็นแบบ conventional เราก็พัฒนาเพื่อจะปิด gap ในส่วนนั้น ซึ่งตัวนี้ก็จะมีความสำคัญมากกับการประยุกต์ใช้ทางด้านการวิเคราะห์โรคโดยเฉพาะที่ร่วมกับมขอนแก่นก็คือการวิเคราะห์วัณโรค ข้อมูลมันจะมีความซับซ้อนมาก เราต้องการใช้ AI ในการวิเคราะห์ เราก็เลยพัฒนาตัวเครื่องตัวนี้ขึ้นมา
ก็วันนี้นะครับนอกจากตัวเครื่อง Portable Raman Mapping ตัวใหม่เนาะที่เราเพิ่งทำที่ดร.นพดลได้ พูดไปแล้วนะครับ ก็เราก็ได้นำอุปกรณ์ที่ทำในห้องแลบของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่อง LSPR นะครับผมตัวชิป LSPR แล้วก็อุปกรณ์เก็บตัวอย่างในปริมาณน้อย Micro Sampling Device รวมถึงตัวอุปกรณ์ Gadget ได้เอามาโชว์ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากจากทางคณาจารย์ที่มหาลัยขอนแก่นที่เข้ามาร่วมในเวิร์กช็อปนี้ มีการระดมสมองเรียกว่าแลกเปลี่ยนโจทย์วิจัยกันนะครับผมรวมถึงโอกาสเนี่ยที่จะขอทุนวิจัยร่วมกันรวมถึงการที่จะนำตัวอุปกรณ์เครื่องมือของเราเนี่ยไปลงสนามพื้นที่เพื่อให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์จริงนะครับผม
ก็หวังว่างานวิจัยตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถขยายผลและทำให้เกิดผลงานวิจัยที่ ทำให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมตามที่เราตั้งเป้าไว้จริงๆครับ